สวัสดีครับวันนี้ทีมงานของ วุฒิพงศ์โปรโมชั่นนะครับ ได้มา ลงเครื่องเสียงนะครับในงาน ฉลองอัฐินะครับ <coughs> คือเรามาตั้งแต่เริ่ม 7 วันนะครับได้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นงานฉลองอัฐินะครับเป็นวันสุดท้าย ของงานแล้วนะครับกำลังจะมาเก็บเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งเราได้ลงเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ ชุดนี้นะครับตู้12ใบนะครับ ตู้ลำโพงชุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดู นะครับดูตู้ลำโพงก่อนนะครับ12ใบครับ <coughs> ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับชุดนี้นะครับ แล้วก็มี สำหรับวันนี้เครื่องเสียงของเรานะครับเครื่องเสียงที่เรามา เปิดเราก็ เอาไว้บนรถเลยนะครับ เพราะเราได้ลายสายนะครับ ลายสายสัญญาณไปที่ mix นะครับคือ mix อยู่หน้าบ้านเจ้าภาพนะครับระบบเป็นระบบดิจิตอลนะครับสำหรับ mix นะครับ มี driver rack มี ไมค์ลอยนะครับเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับ นี่เป็นเครื่องเสียงนะครับ C 2000 C 3000นะครับของ NPE นะครับ ของประดิษฐ์เจริญนะครับ และเครื่องเสียงครับเป็นเครื่องขยายประดิษฐ์เจริญหน้าทองนะครับ4แท่นนะครับที่เราใช้งาน นะครับ เป็นของประดิษฐ์เจริญนะครับ C 2000 C 3000นะครับ <coughs> ตัวข้างล่างสุดก็เป็นโกซีรีส์นะครับ ชุดนี้ก็ รับงานไม่แพงนะครับ ทั้งไฟทั้งเครื่องเสียงครับ7 วัน 7 คืนแล้วสำหรับวันนี้เป็นวัน สุดท้ายแล้วที่เราจะได้เก็บเครื่องนะครับ โดยทีมงานวุฒิพงษ์ซาวแอนด์ไลท์
จะได้ตั้งเป็นนายเชษก็เลยมาเป็นเจ้าเชษคนอื่น ก็คือเชตวันมหาวิหาร เชตวันมหาวิหาร ต่อมาก็ทำบุญจนเจะของจนหนาว คนเรามีรวยมีจน
เครื่องนี้เป็นมอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์ตู้ลำโพง 2ดอกครับไปตั้งอยู่
รวยจนถึงที่สุดแล้ว ทำไมบุญไม่ช่วยทำไมทำไปทำมาจนลงจนลงเศรษฐี
ในบริเวณงานบ้านเจ้าภาพนะครับ ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์นะครับเครื่องขับขยายเป็นมอนิเตอร์นะครับ
เศรษฐีจนลงจนลง แต่ว่าคนทำบุญคนมีบุญนี่ผียังกลัวพะนะ
ครับใช่ไม้ร้อยของชัวนะครับ
ขนาดผีขนาดเทวดายังเกรงใจเลยคนมีบุญนะ
UR CD นะครับนี่นะ
เทวดาก็เกรงใจผีก็เกรงใจผีก็กลัวเทวดาก็กลัวอำนาจของคนมีบุญเลย วันหนึ่ง เทวดามาหาตอนกลางคืนท่านนอนพักสบายสบายอยู่ ท่านอนาถบิณฑิกามาทำบุญกับพระสมณโคดมพระพุทธเจ้า
ครับชุดนี้เป็น ตู้มอนิเตอร์ครับสองตัวนะครับ
มาสร้างวัดสร้างว่าบริจาคเงินบริจาคอะไรโอ้ยถวายภัตตาหารแจกพระทุกวันทุกวัน
เพื่อได้บ้านเจ้าภาพนะครับ คือชุดนั้นนะครับ ครับสำหรับตอนนี้ทีมงานเขาก็กำลังเก็บของนะครับกำลังเก็บหลอดไฟขึ้นรถนะครับ เพิ่นมาอยู่หลายขึ้นแล้วเพิ่นหนึ่ง คิดขึ้นที่คิดฮอดบ้านแล้วล่ะเพิ่นแอมเนี่ย ผู้นอนเฝ้าเคียงเสียงอยู่7ขึ้นครับพี่น้อง
อาเทศ
นี่ละผู้นี้ละกำลังเก็บไฟขึ้นรถ
พระพุทธเจ้าเห็นก็เลยถามอนาถบิณฑิกาท่านเศรษฐี ท่านยังทำบุญอยู่หรือ ทำอยู่พระเจ้าข้า ขนาดหน้าพักดอง นำยาปูข้าวต้ม
ทีมงานกำลังเก็บหลอดไฟนะครับ
มาถวายพระ ตอนเพลมามาบอตอนเพลก็มา
ตอนนี้ครับ
ตอนเพล
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับจากทีมงาน วุฒิพงษ์ซาวแอนด์ไลท์และนันทวัฒน์ภาพยนตร์นะครับ